Mamma, finns det en bikupa där inne? Jag lindar i bälte.
อาม่าใส่แล้วลูก ไกลๆถึงแล้วจ้าที่เราจะเก็บสตรอว์เบอร์รีกัน ไม่ใช่ลูก นี่ <laughs> ก็คิดว่าแม่จะถ่ายรูปตลอดโพสท่าเก่งมาก เขาก็จะเอาไปชั่งก่อนเนาะว่าอีกระป๋องกระแปงของเราเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาจะได้คิดราคาถูกตอนเรามาจ่ายเงิน พอมาถึงใช่ไหม เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่บอกว่า ให้เราไปเก็บตรงไหนได้มันก็จะเป็นร่อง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 ช่องช่องอ่ะเออ เด็กๆตื่นเต้นแล้วใส่เสื้อมาเห็นไหม เข้ากับธีมมากสตรอว์เบอร์รี โอ้โหทุกคนมันเยอะมาก ทุกคน
Det var nästan ingenting då.
Kolla ทุกคน เอาให้ออสการ์เอาออสการ์ใส่ถังเลยลูกแฮ่ ฉ่ำมาก ปีที่แล้วมาเหมือนเรามาแบบ มันเริ่มไม่มีแล้วไง ปีนี้เขาเปิดวันแรกของปีแล้วเนี่ย
Mamma, lite några.
เยอะมาก โอ้ my god ออสการ์ รู้สึกตื่นเต้น แม่ตื่นเต้นกว่าลูก ออสการ์เก็บเร็วมากแป๊บเดียวเต็มกระป๋อง พ่อก็เลยเอามาใส่ของแม่
Du är jätteduktig, Oskar.
แล้วเดี๋ยวเอา ให้ออสการ์เก็บต่อ เดี๋ยวโวยวาย ออสการ์ออสการ์เก่งมาก เอลิซานู่นนู่น
Här, Oskar.
ตั้งใจเก็บแบบจริงจังมาก
Oskar.
กินกินโชว์ หวานฉ่ำมากทุกคนแบบ ทุกคนต้องได้ลอง หวานฉ่ำสุดๆ
Duktig du är, Elisa.
Mamma.
ดูทุกคนอีลูกใหญ่ๆเนี่ยมันชอบมาหลบอยู่ข้างใน อันนี้เสียนะ ถ้าเจอลูกเสียเขาแค่โยนไว้ตรงกลาง เขาจะมาเก็บเผื่อมันเป็นแบบ มีมาลงแมลงอะไร จะได้กำจัด ทุกคนดูสิ โอ้ยเราทุกคนดูสิ ออสการ์มันเป็นยังไง โอเคไหม
Ja.
Det bra med dig?
Ja.
<laughs> นั่งกินก่อนอ่ะ Du får äta โย กินอีกแล้ว <laughs> มันอร่อยเนาะ
Where did I go, Mr. Dad?
ไม่เล็กไม่ใหญ่ พอดีแต่สีฉ่ำมากอ่ะ เราเหนื่อยใช่ไหมหรือยังไงออสการ์ เราหิวข้าวไหมหรือยังไง ไม่น่าหิวข้าวนะ เรากินสตรอว์เบอรี่เยอะ
Mamma, jag vill gå hem.
ไม่รู้เอลิซ่าคือแบบสู้มากเด็กชายออสการ์บ่นอยู่แล้ว จะกลับบ้าน ไม่ชอบ ไม่ชอบกิจกรรมแบบนี้ ชอบเป็นคนนั่งกินอย่างเดียว ไม่ชอบเก็บ
Mamma, jag vill gå hem.
โอเคไป Vi går hem จะกลับบ้าน มันร้อน อันนี้ที่บ้านเราเก็บได้จ้ะ มันเป็นยังไง มันเดินไกลอยู่นะทุกคนนู้นอ่ะสุดลูกหูลูกตา แล้วก็ต้องไปจ่ายเงินตรงนู้น แล้วรถจอดอยู่นู้น เด็กชายออสการ์ไม่ไหวแล้วให้พ่ออุ้ม ลิซ่าก็คือกินด้วยเก็บด้วย <laughs> นี่ถ้าเขาถามว่ากินหรือเปล่าสิ <laughs> จะไปบอกเขาว่าไม่กินไม่ได้นะ เพราะว่าแดงเต็มหน้าเลย อ่ะเราให้กินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเดินต่อ เด็กชายออสการ์พอพามาถึงรถยิ้มเลยจ้ะ <laughs> คงคิดในใจพามาทำไม ไม่ได้ชอบขนาดนั้น ร้อน เก่งมาก
Lila.
อันนี้ของแม่จะแบบพิเศษ